สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาที่แสงเดิมอีกแล้ว <laughs> วอลแวร์ วอลแวร์เรื่องแสงเรื่องสีไม่จบไม่สิ้น <laughs> นะคะ ก็ถ้าใครรำคาญก็ตามนั้นอดทนหน่อย <laughs> นะคะ เอฟก็จะไม่จบกับเรื่องแสงเรื่องสีของคลิปตัวเองนี่แหละนะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ เรียกว่ารีวิวดีไหมอะ เรียกว่า first impression เออ เป็นสัมผัสแรก แล้วก็ what's in my bag กับตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวน้อง Prada Crystal นะคะ เป็น Re-edition Re-edition อืม Re-edition สองพัน นะคะ ก็เป็นตัวที่เขาทำออกมา ตอนแรกเหมือนเขาทำตัวนี้มาขายใช่ไหม แล้วก็ทำตัวสีขาวออกมาขาย แล้วก็บอกว่าเป็น Dubai Exclusive นะ แต่ว่ามันฮอตฮิตมาก หลังจากนั้นเขาก็เลยทำสีขาวขายออกมาเยอะแยะมากเลยทุกคน ซึ่งทำไมเอฟพูดถึงพูดถึงสีขาวด้วย เพราะเอฟได้สีดำมา คือตอนแรกอะเอฟลังเลมากเลยระหว่างใบนี้เออสีดำกับสีขาวนะ แล้วก็เอฟก็มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยสีขาวมันก็สวยขาว แล้วก็มีความคริสตัลแบบระยิบระยับอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบนะคะ แต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจซื้อสีดำเนี่ย เพราะว่าสีดำมันจะยังเห็น detail ความเป็น Prada อยู่ เออ แล้วก็เราจะคุ้นเคยภาพจำของ Prada คือต้องเป็นกระเป๋า เดี๋ยวก่อนนะ ขอแต้มนิดนึง ร้อน <laughs> ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ก็ภาพจำของ Prada เนี่ย คือต้องเป็นไนลอนสีดำไง เออ เป็นไนลอนสีดำ มีโลโก้ตรงนี้เป็นแบบ metal เป็นเหล็กสีดำอย่างนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่าสีขาวเนี่ย นานไปมันจะเหลืองไหมนะคะ เหลืองจากตัวธรรมชาติของมันเอง และเหลืองจากการที่เราคล้องแขนด้วย กลัวตัวหูจับเนี่ย มันจะเหลืองมันจะสกปรกนะคะ ก็เลยได้เป็นสีดำมานะ ให้ดูรอบๆก่อนนี่ เดี๋ยวขึ้นขนาดไว้ให้ด้วยนะคะ จำขนาดไม่ได้นะ นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ มีแบบห้อยๆ เออ ตามสไตล์ Prada ที่เขาชอบทำนะคะ ก็อีห้อยนี่ก็จะแบบบางทีก็จะไปอยู่ข้างหลังบ้าง <laughs> บางทีก็จะแบบตีไปตีมาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้น ด้านข้างก็แบบนี้ ด้านหลังนี่อัดเต็มไปด้วยคริสตัล ด้านล่างก็ไม่เว้น <laughs> บางทีเอฟวางกับโต๊ะวางกับอะไรอย่างเงี้ยก็เขินๆนิดนึงนะ กลัวแบบกลัวคริสตัลเป็นรอยนะ แต่ก็ตามนั้นแหละเขาออกแบบมาแบบนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีหูจับเป็นหนังนะ คือจะบอกว่าตัวเนี้ยมันทำจากด้านล่างของตัวคริสตัลนี่จะเป็นผ้าซาตินนะคะทุกคน หูตรงนี้มันจะเป็นผ้าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะผ้าแบบอย่างเงี้ย เออ บอกไม่ถูกอะมันจะมีความนิ่มๆลื่นๆอะไนลอนหรอ ก็ไม่น่าใช่ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ตัวที่เป็นหนังของตัวนี้ก็จะมีแค่ตรงด้านล่างโลโก้นะ แล้วก็ตัวหัวซิปนะคะ ตรงนี้นะ ที่เป็นหนัง แล้วก็อีตัวที่ห้อยๆนี้ เท่านั้นเองที่เป็นหนัง นอกนั้นเป็นผ้าหมดเลยค่ะ นะ ก็ด้านในจะเป็นแบบนี้ พอเปิดออกมาด้วยความที่น้องมันเป็นผ้าซาตินใช่ไหม มันก็จะมีความย้วย ไม่มีความแข็งในตัวเองนะคะ ก็เอฟก็เลยไปสั่ง organizer มาใส่ค่ะนะ ก็สั่ง organizer สีชมพู สีชมพูอ่อน เพราะว่าจริงๆ lining ของน้องเนี่ยมันเป็นสีดำไงทุกคน มันเป็นผ้าสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มันดูทะมึนเกินไปอะไรเกินไปนะ ก็เลยคิดว่าถ้าสั่ง organizer ก็อยากได้สีสัน แล้วก็ใช้เป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้มาดูกันเลยว่าเอฟใส่อะไรไว้บ้าง นี่ อันแรกก็คือน้องคนนี้เป็น แอล วี Round Coin Purse นะคะ ก็น่าจะลงคลิปเอ่อรีวิวคร่าวๆของตัวเนี้ยไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเอฟลิงก์ไว้ให้ว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง ก็คือใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็มีความ compact สังเกตว่าเวลาใส่ลงไปในกระเป๋าอะน้องจะมีความแบบไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะอะดูดิ เนี่ย เออ น้องมีความบาง แล้วก็ความกลมเนี่ย ทำให้น้องไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็ชอบมากเลยสำหรับตัว Round Coin Purse นะ ตัวที่สอง ตอนนี้เอฟใช้เป็นกระเป๋าสตางค์อยู่ ก็คือเป็น Kawi Card Holder นะคะ ซึ่งวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แกะ Kawi ให้ดูก่อน ซึ่งมันมีบัตรเครดิตอยู่ในนี้ เอฟก็จะขอสลับด้านบัตรเครดิตก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนแบบปล้นบัตรเครดิต <laughs> นะ เอฟก็จะใส่ของไว้มีบัตรประชาชนด้วย อ่ะ ลบก่อน ตัดทิ้ง ช็อตเมื่อกี้ตัดทิ้ง มีบัตรประชาชน อ่ะ <laughs> เอาใหม่ อ่ะ เอฟก็จะใส่ของไว้แบบนี้ทุกคน ฝั่งหนึ่ง เอฟจะแบ่งเป็นบัตรเครดิต บัตร เอ ที เอ็ม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพวกบัตรประกันกับบัตร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บัตรประชาชน บัตร ใบขับขี่ เออ บัตรขับขี่ โอ๊ย ใบขับขี่นะคะ แล้วก็สอดเงินไว้นิดหน่อย ซึ่งการสอดเงินไว้นิดหน่อยเนี่ย คือทุกวันนี้มันไม่ได้ต้องการแบบการใช้เงินสดเยอะไง เอฟก็เลยจะแบบจะพกเงินแค่นิดเดียวอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เลยเพียงพอ ด้านนี้เอฟใส่บัตรไว้กี่ใบนะ สี่ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่บัตรได้ทั้งหมดกี่ใบนะ สี่ใบนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีบัตรอยู่ กี่ใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบนะคะ พร้อมกับแบงค์ยี่สิบอีกประมาณสามใบนะ ก็ค่อนข้างหนาอยู่นะ ใส่ไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถามว่าเงินเหรียญเอาไว้ยังไง เอฟก็หย่อนลงไปเลยทุกคน ซึ่งเวลาออกมาน้องก็จะแบบไหลออกมาแบบนี้นิดนึง <laughs> น้องจะมีความไหลไปมาแบบนี้นิดนึง เออ ก็จะแบบบางทีร่วงบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเหรียญไม่ค่อยมีเยอะอยู่แล้ว นี่มีเหรียญอยู่สิบห้าบาทนะคะ ก็ Kawi Card Holder ตัวนี้ตอนแรกอะเอฟเก็บอยู่นานมาก เออ คือหลังจากที่ไม่อยากพกบัตรประกัน หรือว่าได้ตัว Chanel Card Holder มา เอฟก็ใช้ตัวนั้นเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็แบบใส่บัตรประกันรวมไว้ในตัวนั้นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยเอฟเก็บไว้ไม่ได้ใช้นานมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนแรกจะขาย เออ จะขายดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ ถ้าเกิดใครทัน story ของตัวเนี้ยที่เอฟเคยเล่าไว้คือเอฟไปซื้อมาจากญี่ปุ่นไง เออ มันก็เลยเป็น memory เป็นความทรงจำที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราไปซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ ที่โอซาก้านะ เป็นครั้งแรกที่เราแบบเดินเข้าช็อป Hermes นะ แล้วเราก็ไปซื้อน้องคนนี้มาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ขายนะคะ แล้วก็ลองเอาออกมาใช้ ลองใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ ซึ่งน้องก็ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์แบบ compact ได้ดีมาก ความ compact ของน้องคือเมื่อกี้ใส่การ์ดได้เยอะนะ เมื่อกี้ประมาณกี่ใบอะสิบใบได้มั้ง เออ น้องก็แบบมีความ compact เนี่ย เออ ใส่บัตร ใส่เหรียญ ใส่เงินก็ยังได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันที่เอฟรู้สึกว่าคุ้มอ่ะ อืม น่าจะใช้ไปเรื่อยๆด้วย เพราะว่าตอนนั้นเอฟซื้อใบนี้มาใช่ไหม เอฟซื้อมาจากญี่ปุ่นมันก็จะแบบ rate ไม่ได้ถูกมากอ่ะ เออ เสร็จเบ็ดเสร็จแล้วใบนี้น่าจะหมื่นกับอีกหลักร้อยนะคะ ก็หลังจากนั้นน้องก็มีความขึ้นราคา อืม เหมือนกับทุกแบรนด์นั่นแหละ Hermes ก็ขึ้นราคานะคะ ก็กลับไปใส่ไว้ก็จะของก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนแบบ อันนี้น่าจะหมื่นสองได้แล้วมั้งในช็อปอะ เออ ถ้าเกิดใครรู้ราคาเป๊ะๆก็ฝากมาคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ ก็น่าจะหมื่นสองแล้วมั้ง จริงๆชอบนะ อยากได้แบบหลายๆสีด้วย แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหมื่นอยู่ดี เออ แล้วมันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้คิดจะซื้อเพิ่มนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเจอราคาดีๆ ก็อาจจะสอยมาในสีที่มันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอฟแนะนำนะ Kawi Card Holder นะ เคยรีวิวละเอียดไว้เป็นแบบคลิปเก่ามากแล้วสมัยแบบยังเป็นมือสมัครเล่น อีเคลมว่าทุกวันนี้เป็นมืออาชีพทุย <laughs> นะ ก็มาต่อกันที่ What's in my bag ขำ ขำตัวเองเคลมตัวเองเป็นมืออาชีพโธ่นะ อ่ะ อีกอันนึงก็คือที่พูดตลอดก็คือซับมันของมูจินะคะ ดีมากตอนนี้ลดราคาแบบลดราคาน่าจะไม่มีกำหนดนะ เหลือ สามสิบเก้า บาทนะคะ เมื่อก่อนขายอยู่ หกสิบเจ็ดสิบ นะ ก็ตอนนี้เหลือ สามสิบเก้า บาท ก็ใครหน้าไม่ได้มันมาก มันพอขำๆ เออ มันแค่พอ dewy นะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ต่อไปอย่างสุดท้ายที่อยู่ในกระเป๋าก็คือน้องคนนี้ AirPods นี่ได้เคสใหม่มาเป็นสีม่วง เออ ก็นะ เป็นน้อง AirPods ที่คงกระพันกับ F มาก อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย สองปีกว่าแล้วนะคะ ก็หลังๆมีความรู้สึกว่าน้องเริ่มแบตเสื่อมนิดนึง แต่ก็ช่างมันทนใช้ไปก่อน เพราะว่าราคาของใหม่ก็ยังแพงอยู่ เออ ของใหม่ตอนนี้น้องก็ยังแบบ แปดพันเจ็ดร้อย อยู่อะ งงมาก AirPods Pro ทำไมราคาเธอไม่ลงเลยนะ ก็จะซื้อใหม่ก็กระไรอยู่ ก็ยังใช้อันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จริงๆหลักๆหมดแล้วของมีแค่นี้จริงๆ อีกอย่างนึงที่เอฟเสียบไว้กันลืมเนี่ยก็คือบัตรพนักงานนะ แค่นั้นเองนะคะ ก็ด้านในน้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ถามว่า Organizer ตัวนี้เอฟได้มาจากไหนก็ได้จากตัว Sorganize นะคะ เดี๋ยวเอฟก็ขึ้นให้ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เอฟไปสั่งงานใช้มาจริงๆนะ แต่ว่าเขาก็ให้ส่วนลดกับเอฟแหละ เออ เพราะเอฟเคยรีวิวเคยอะไรให้เขาใช่ไหม ก็จะมีป้ายแบรนด์อยู่อย่างนี้ Sorganize นี่ก็จะเป็นแบบนี้สั่งได้ สั่งทำได้ อันนี้เอฟก็ไม่ได้สั่งเป็นแบบบางหรืออะไร เป็นแบบตัวปกตินะคะ เพราะอยากให้น้องแบบมีทรวดทรงนะ มีการดันทรงนะคะ ก็เลยสั่งเป็นแบบนี้มา สีชมพู baby pink น่ารักเวอร์ เออ นะคะ ก็แนะนำนะ ยังแนะนำพวก organizer พวกนี้อยู่ ทั้ง Sorganize ทั้ง Samorga อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังแนะนำอยู่ ก็ถ้าเกิดใครบอกว่ามาจากช่อง F ก็ยังได้ส่วนลดอยู่นะคะ ก็ลองแคปไปบอกเขาละกันเนาะ อ่ะ ตัวนี้ได้มานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าด้านในน้องแบบเป็น lining สีดำอะ <laughs> ซึ่งแบบมองของแทบไม่เห็นนะ แล้วความที่ อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ ลองใส่ของให้ดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่มี organizer เนี่ยน้องจะแบบมีความแบบย้วยๆยังไงบ้างนะ อ่ะ ใส่ของไปปิดปึ๊บ อืม เนี่ย แล้วพออย่างเงี้ย น้องจะมีความแบบสมมติ สมมติถือไปประมาณ ประมาณนึง น้องจะมีก็เริ่มมีความแบบอย่างเงี้ย เออ มีความแบบ แล้วถือไปนานๆ ยิ่งมากกว่านั้นน้องอาจจะแบบยู่ลงมา อันนี้พยายามจับนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่มันใช้งานจริงเนี่ย มันต้องหิ้วไปสักพักหนึ่งแล้วน้องมันจะเริ่มมีความย่นอ่ะ เออ เนี่ย มันจะมีความย่นแบบนี้นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าด้านในน้องมันเป็นแบบผ้าซาตินเฉยๆอ่ะ เออ เอฟก็เลยแบบไปเอา organizer มานะคะ ซึ่งคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ คิดว่าเดี๋ยวหาว่าแบบเออมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง organizer เยอะ เดี๋ยวหาว่าแบบเออสปอนเซอร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ นี่ก็คือซื้อมาจริงๆนะ อ่ะ ด้านในก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่องซิปหรืออะไรใดๆนะคะ เป็นแบบโล่งๆเลย นั่นคือเหตุผลที่เอฟแบบเอา organizer มาใส่นะ เพราะว่าเพิ่มช่องให้มันด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งสัมผัสแรกของการใช้งานน้องคนนี้ เดี๋ยวเอา organizer ใส่กลับไปก่อน สัมผัสแรกของการใช้งานน้องคนนี้ เอฟถามว่าชอบไหม ชอบมาก เออ ชอบมาก ชอบส่วนหนึ่งก็อาจจะด้วยเรื่องของความตอแหลของคริสตัลของน้องอะ่ะ เออ น้องเป็นคริสตัลทั้งใบใช่ไหมล่ะ น้องก็จะมีความแบบ อย่างที่เอฟเคยพูดว่าน้องเหมือนกระเป๋านักร้อง <laughs> น้องเหมือนกระเป๋านักร้อง เหมือนจะแบบหิ้วไปคาเฟ่ <laughs> ไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นะ ชอบมากๆ ตรงที่น้องมีความโดดเด่น เด่นเวอร์ โดนแดดนี่คือเล่นแสงเวอร์ ตาบอดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็อีกส่วนหนึ่งที่ชอบเนี่ยก็คือน้องน้ำหนักเบานะ คือมันอาจจะหนักกว่าตัวไนลอนปกตินิดนึง เพราะว่าคริสตัลพวกนี้มันมีน้ำหนักใช่ไหม มาแต่ว่าใดๆก็คือน้องก็ยังน้ำหนักเบาอยู่ อีกส่วนหนึ่งที่ชอบก็คือ handle ตัวนี้มันมันมีความแข็งและนุ่มในตัวเองนะคะ คือมันไม่ได้อ่อนปวกเปียกเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้แข็งเกินไป เวลาคล้องแขนเนี่ยก็จะมีความแบบสบายอ่ะ เออ ยังอยู่ในจุดที่สบาย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ตัวตัวไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย ก็ยังขึ้นไหล่ได้แบบนี้ นี่ อ่า ก็ยังขึ้นไหล่ได้อยู่ วันที่แบบต้องการความคล่องตัวอะไรเงี้ย ก็ยังสะพายน้องขึ้นไหล่ได้อยู่นะคะ เป็นความยาวของสายที่พอดีมากเลย ซึ่งเอฟอะแอบไปเห็นแบบในร้าน ไอ จี เขาพูดกันด้วยนะว่าอี Prada ไนลอนรุ่นเนี้ยความยาวของสายแต่ละล็อตเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะ <laughs> ก็แบบเอ้าแล้วของฉันมันเป็นแบบสั้นหรือแบบยาว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันมีภาพเปรียบเทียบชัดเจนเลยว่าแบบเออบางอันก็ยาวบางอันก็สั้นอะไรเงี้ย คือมาตรฐานฮัลโหลกระเป๋า ฮัลโหลกระเป๋าแบบนี้มีมาตรฐานนิดนึงลูกนะคะ ก็นั่นแหละ first impression ก็คือชอบมาก น้ำหนักเบา มีความสวยงาม วิงวิงเตะตาตาแตกนะ ไม่มองก็ต้องมอง เออ นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือใส่ของได้เยอะนะคะ จากที่ F ใส่เมื่อกี้จริงๆมันใส่ของได้เพิ่มอีก อีกเยอะเลยนะทุกคน เอาจริง คือ F จะพูดเสมอว่าหลังๆอ่ะ F จะใส่ของน้อยลงใช่ไหมในกระเป๋า F อ่ะ ฉะนั้น F จะใช้พวก mini bag อะไรพวกเนี้ยมากขึ้นนะคะ ก็น้องอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ตอนนี้ F ใส่ของไปครบๆแล้ว น้องยังเหลือที่แบบหลวมๆเหลือๆเยอะมากนะคะ ก็คือน้องเป็นใบที่แบบไม่ได้แบบใหญ่มากอ่ะ เออ ยังอยู่ในไซส์ที่มัน compact แล้วมันก็ใส่ของได้เยอะอีกนะคะ น้ำหนักไม่ได้หนักมาก มีความหรูหราเตะตา ไม่เห็นก็ต้องเห็น <laughs> นะ ก็เลยคิดว่าใบเนี้ยชอบมากๆนะคะ ก็เหลือแค่ว่าคริสตัลมันจะหลุดไหม <laughs> คือมีน่าจะคอมเมนต์ F คอมเมนต์ท่านหนึ่งมั้ง เออ คือมาบอกว่าจะจะซื้อรุ่นนี้เหมือนกัน แต่ว่าพอไปที่ช็อปแล้วมันมีใบหนึ่งที่คริสตัลมันหลุด เออ เขาก็เลยไม่เอา เอฟก็เลยแบบ อ้าว ชิบหาย ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันหลุดง่ายนะ คือก่อนหน้านี้ก็ไปดูรีวิวมาว่าเขาเคลมว่าแบบมันเป็นการบีบอัดด้วยความร้อนใช้กาวชนิดพิเศษหลุดยากมากอะไรเงี้ย ก็แต่ว่าพอได้ยินว่าเฮ้ยแม้แต่ในช็อปก็ยังมีหลุดนี่ก็แอบขนลุกอยู่นิดนึง <laughs> ว่าน้องจะหลุดไหมนะคะ ก็หวังว่าจะไม่หลุดนะ พยายามจะไม่เอาน้องไปแบบกระแทกไปอะไรอ่ะ พยายามจะถือแบบทนุถนอมนะคะ ก็ชอบมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็อาจจะความรู้สึกช้านิดนึง เออ น้องออกมานานแล้ว แล้วเขาก็แบบฮิต unbox กันไปเยอะมากแล้วนะคะ หลายๆท่านก็จนแบบมีหลายสีหลายอะไรกันแล้ว เอฟก็เพิ่งได้มาใบแรก <laughs> เป็นคนความรู้สึกช้านะ ก็คิดว่าเออดีแหละช้าๆแต่ชัวร์หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ชอบมากนะคะสำหรับใบนี้นะ ก็ใครมีคอมเมนต์ตรงไหนคำถามตรงไหน คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ